เรามาลงพื้นที่กับกรรมาธิการติดตามงบเนาะสถานีที่เราอยู่ตรงนี้ชื่อว่าสถานีคำสวาทซึ่งความน่าสนใจของสถานีนี้คือมันเป็นสถานีรถไฟที่ลาวนะคะเนี่ย เป็นสถานีรถไฟแต่ว่าอันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมาลงทุนให้ก็คือใช้เงินขององค์การมหาชนในกระทรวงการคลังปะมาลงทุนก็คือทั้งหมดเนี่ยประมาณ900ล้านประเทศไทยอุดหนุนงบประมาณของประเทศเรานะ30% แล้วก็ให้กู้อีก 70% นะคะซึ่งคือจริงๆมันก็น่าจะแบบจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า ถ้าทุกคนลองเห็นรอบๆอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเปิดมากี่ปีแล้ววะ
ต้องกลับไปอ่านป้าย
ก็คือเดี๋ยวลองติดป้ายให้คือ มีรถไฟเข้าเนี่ยคือสถานีใหญ่ขนาดนี้นะคะใหญ่มากพอสมควรเลยนะมีรถเข้า2รอบก็คือรอบเช้าเนี่ยก็คือใช้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็รอบเย็นอีกรอบนึงอีก2ชั่วโมงนะคะ ก็คือกำลังจะบอกว่าประเทศเราเนี่ยไม่ได้สร้าง ตึกร้างแค่ในประเทศอย่างเดียวนะ เรามาสร้างตึกร้างนอกประเทศด้วยแล้วก็เมื่อกี้ลองคุยเนาะ กับพี่ที่มีความรู้ทางด้านวิศวกรเขาก็บอกว่า900ล้านนี่ก็ นะ
แพงไป ถูกไป
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมาะสม
ไม่กล้าฟันเดี๋ยวเราจะต้องไปดูไส้ในว่าเหมาะสมหรือไม่แล้วทุกคน
นี้คือถ้าเรานั่งรถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยผ่านหนองคายเราก็ทำตมปุ๊บเราก็ออกมานี่ได้เลยเราก็จะมาจอดที่
ก็มาที่นี่เลย
เวียงจันทร์ก็คือสถานีคำสวาทสถานีนี้นะ
ประเทศไทยลงทุนเท่าไหร่นะ
ดูคุ้นๆไหมดูคุ้นๆไหมเหมือนกรุงเทพอภิวัฒน์ไหม
มันเหมือนกรุงเทพอภิวัตร เนี่ยยิ่งตรงเนี้ยยิ่งเหมือนเลย
ก็สถา
ไหนคะใช้งบไปเท่าไหร่
อ่ะ นี่นะครับใช้เงินไปทั้งหมด 963 ล้านบาท
963 ล้าน
เป็นเงินให้เปล่า 30% นะก็
โอ้คือเอางบประมาณแผ่นดิน
ใช่ก็คือสนับสนุนประเทศลาวเนี่ยทำสถานีรถไฟตรงนี้
เงินเรา
เงินเรานะครับ 30% ก็ประมาณ
อืม
300 กว่าล้าน
อืม
แล้วก็เป็นเงินกู้ 70% อันนี้ก็คือจะทยอยได้คืนนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราจ่ายไปแล้ว
อืม
900 ล้าน
อืม
นะครับก่อสร้างปี 62 เสร็จปี
62
65 โดยสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านภายใต้กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลัง
ก็ต้องมาดู
ซึ่งจริงๆอ่ะมันโอเคถูกไหมเพราะว่าถ้ามองในเรื่องของแง่ของการท่องเที่ยว
ก็มีทั้งเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะเพราะเราก็มาช่วยพัฒนาให้เขา
อ่ะ
แต่เรื่องบรรลุวัตถุประสงค์ไหมก็ต้องมาดูกันเพราะตอนนี้ก็มีรถไฟวันละรอบนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นกันตรงนี้
<laughs> อืม
และที่ผมกังวลที่สุดก็คือว่าสถานีนี้ ไม่ได้ใกล้กับสถานีรถไฟ ของลาวจีน ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมาจากไทยแล้วจะมาเปลี่ยนไปขึ้นลาวจีนเนี่ยสถานีเนี่ยไม่ได้
อ้าว
มันคนละอยู่อีกคนละฟากเมืองกันนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลว่าสถานีนี้จะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือไม่
อ๋อคือถ้าสมมติว่าเราให้เงินเราไปสร้างใกล้ๆไอสถานีที่ต่อไปจีนได้อ่ะอันเนี้ย
ใช่
make sense
ใช่มันก็ทำให้คนเนี่ยเดินทางจากไทยใช่ไหมมาเวียงจันทร์แล้วก็ไปต่อรถไฟลาวจีนไปคุนหมิงได้แต่สถานีเนี่ยที่มาสร้างเนี่ยเป็นคนละฟากเมือง
ไปจีน โอ้
กับสถานีของรถไฟลาวจีน
แล้วตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นอะไรทำไมถึงให้เงินมาทำ
ถ้าอันนี้ไม่ทราบได้แต่ว่ามีนะครับอาจจะใกล้เมืองเวียงจันทร์ขึ้นนิดนึงแต่มันเป็นคนละฟากกับที่บอกสถานีของลาวจีนนะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ